โหท้องฟ้าสวยมาก ทุกคนดู ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนอะ เป็นชั้นๆเหมือนกับเป็นสีฟ้าๆแบบ บอกไม่ถูกอะว่ามันสวยมาก โอ้โหที่รัก สุดยอดอันนี้โอ้โหที่รัก Oh my goodness โอ้โหซูมได้แบบว่า Oh my goodness ซูมแบบ ดูทุกคนดู ดูนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ รถมันไม่วิ่งเนาะคือ อันนี้โห ทุกคนดูนะเดี๋ยว อันนี้คือกล้องปกตินะทุกคน อันนี้ก็คือปกติอ่ะ กบจะซูมให้ทุกคนดูนะ มันเห็นรถคันนี้เนาะ ดูท้องฟ้าดิคือมันเห็นแบบทุกคนดู โอ้ my goodness โอ้โห สุดยอด ตัวหนังสือพามแบบชัดเจนมาก ถอยไป โอ้โหอย่างไกล สุดยอด ทุกคน ซัมซุงนี่เขาดีจริงๆนะ ดู สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน วันหยุดของคุณสาไม่ได้ออกไปไหนนะวันนี้ทุกคน ดูลม ดูลมสิคะทุกคนเมื่อวานกบได้อันนี้มา ต้นคลิปนะคะทุกคนเห็นกล้องไหม กบซูมกล้องให้ทุกคนดูอ่ะ โอ้โหภาพคือชัดมากเลยทุกคนจ๋า ภาพเขาชัดมากเลยเนาะโทรศัพท์ของคุณสามีนะคะ ต้นคลิปนะอันนี้กบได้นี่ค่ะโรสแมรี่มาจากตลาดนะกบอยากเอามาปลูกนะทุกคน มันแค่หกสิบบาท หรือเปล่า ไม่ใช่สิน่าจะสองเหรียญโอ้ขอโทษค่ะบอกราคาผิดน่าจะประมาณสามเหรียญอะ เก้าสิบบาท นี่มาลาของกบ กบเอาเชือก มาให้เขาไต่ โอเคปะทุกคนเรามาปลูก เรามาปลูกโรสแมรี่กัน ช่วงนี้แดดก็ไม่ค่อยมีเพราะว่า ลมเย็น เหมือนอากาศมันมันจะหนาวแล้วหรือเปล่ากบไม่แน่ใจนะ แต่เขาบอกว่าโรสแมรี่เหมือนกบเคยอ่านจริงจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนถ้ากบพูดผิดต้องขออภัยเขาบอกว่าโรสแมรี่นี่เขาชอบ แดดหรือเปล่าคะทุกคนกบก็ไม่แน่ใจนะแต่เหมือนว่า มันจะมีแดดให้ไหมแต่วันนี้ไม่มีโอเคเรามาปลูกกันดีกว่ามาค่ะทุกคนมาทำกัน กบใช้มือของกบนี่แหละนะ เอาดินใส่ ฝุ่นดินก็เยอะนะ ตัวเองแพ้ฝุ่นตัวเองก็ยังไม่ปิดแมส นี่ทุกคน โอ้หอมมาก โรสแมรี่นี่หอมมากเลยนะทุกคนจ๋า หอมสุดๆ ขอโทษค่ะ ขอโทษใครคะขอโทษกิ่งเขานี่แหละกบโดนกิ่งเขา สามีของกบก็อยู่ในบ้านนะคะทุกคนนางก็ดูข่าว นางก็จะติดตามข่าวบ้านเราทุกวัน ส่วนมากกบก็จะดูกับนางไม่ไม่ใช่ดูกบไม่ได้ดูกับนางกบได้กบกบก็ถึงกบไม่ได้ดูแต่นางก็จะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในบ้านของเรา ในประเทศของเรา โอ้หอมมากเลยทุกคน วันนี้กบทำอันนี้ด้วยเมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลานิล แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ <laughs> กบอ่ะให้คุณสามีอ่ะเป็นคนบอกกบก็คือเมื่อวานไปตลาดเนาะ เมื่อวานตอนเย็นเราไปตลาดกัน กลับมานั่นแหละกบเลยถ่ายคลิปต้นคลิปให้ทุกคนดูแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ นางก็กบบอกว่ากบจะทำเมี่ยงโอเคที่รักเธอน่ะ ดูปลานะเดี๋ยวหนูอ่ะจะเดินไปดูผักอ่าให้เขา ให้เขาให้เขาเป็นคนดูปลา หมายความว่าเลือกปลาแล้วให้เขาเป็นคนรอเอาปลานะคะทุกคนร้านร้านร้านเอเชียน่ะเขาจะมีบริการทำปลาไง หนูก็บอกเขานะบอกสามีว่าที่รักหนูจะเอาไปทำเมี่ยงนะโอเคนางก็บอกโอเคนะโอเค ที่รักให้เขาเอาแค่ขี้ปลาออกนะไม่ต้องเอาสกินออกนะในเกล็ดปลาน่ะกบจะเอาไปเผา นางก็บอกโอเคโอเค แต่สิ่งที่ได้คือไม่โอเคแต่ไม่เป็นไรก็กินได้ ก็คือเขาเอาเกล็ดปลาออกสามีกบก็ นางบอกอ้าวคลีนไม่ใช่เหรอคลีน คลีนน่ะคลีนแต่ ไม่ได้แบบว่าคลีนไม่ได้ให้เอาเกล็ดออกไงทุกคนเข้าใจไหมเมี่ยงปลาเราจะเอาเกล็ดออกได้ยังไงเอาเกล็ดออกทำไม เราจะ เราจะมาเผาใช่ไหมล่ะ นางก็เออไม่เป็นไรหรอกที่รัก สามีกบอ่ะนางเป็นคนที่เอาจริงๆนะเรื่องอาหารนะไม่ได้นินทาสามีนะแต่เอามาพูดมามามาพูดคุยกันแล้วกันนะทุกคนนางจะชอบว่ากบนินทาไม่ว่านาง ไม่ได้ว่าแต่นางน่ะเรื่องกับข้าวนี่นางไม่รู้เรื่องรู้ราวจริงๆนะสามีกบนะ นางเก่งแต่เรื่องงานนอกบ้านแต่งานในบ้านนางไม่เก่ง นางจะเก่งเรื่องการหาเงินมาเข้าบ้านก็ไม่เป็นไรคนเรามันมีความเก่ง เก่งแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะกบก็ ไม่ได้หางานหาเงินหาเงินนอกบ้านเนาะ กบก็จะดูแลบ้านอะไรแบบนี้ เติมน้ำรดน้ำเขา นางก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนางกินเป็นกินรู้ทุกอย่างอะไรคืออะไรนางรู้ แต่ว่าไอ้เรื่องทำอ่ะนางไม่รู้เรื่องหรอกสามีกบ เสร็จแล้วทุกคนโรสแมรี่ของกบ ฮ่าน่ารักมากเลย ฉีดหน่อย เขาไม่ค่อยชอบน้ำนะเหมือนที่กบไม่รู้มันกบเคย เขาไม่ค่อยชอบความเปียก นั้นเราจะลดนานๆลดแต่ว่าครั้งแรกเราจะให้เขาเปียกๆหน่อย แล้วก็จะ เพราะว่านางรากมันจะเน่าได้เขาชอบแสงแดดนะหรือเปล่ากบไม่แน่ใจเหมือนกบอ่านเคยอ่านผ่านๆแต่กบจะให้เขาเปียกๆก่อน วันแรกนี่คือวันแรกนะทุกคน ก็เลยให้เขาเปียกๆนิดนึงมาดูต้น ตอนนี้แดดออกแล้วทุกคน กลับมาดูต้นนี้ ไม่รู้ได้กินไหมแต่ทำให้เขาเนาะ นี่ดูแดดออกแล้วจ้า เดี๋ยวสักพักเขาก็จะ แต่แดดมีลม กุหลาบของกบก็ยังเหมือนเดิมยังไม่อันนี้ กะเพราของกบกบจะเดี๋ยวกบจะเด็ดไปทำ ผัดกะเพราเหมือนกันแหละทุกคน รอก่อน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่ปลาที่กบบอกทุกคน สามีกบสั่ง บอกกบบอกให้เฝ้าอย่างที่กบบอกเมื่อกี้บอกไปตอนที่ปลูกต้นไม้เมื่อกี้นะ บอกให้เอาไปทำเมี่ยงนางบอกว่าที่รักไม่อยู่ เออสามีก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนนี่คือเมี่ยงของเรานะจ๊ะ นางไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องของหัวอาหารนางไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆทุกคน อันนี้ก็คือน้ำจิ้มของเราน้ำจิ้มถั่วตัดทุกคนอันนี้ขนมจีน ผักมาเป็นกะละมังเลยค่ะพวกเราชอบกินผักมากทั้งกบและคุณสา นะทุกคนมาดูนี่กบจะให้ทุกคนดูอะไรเมื่อวานกบไปตลาดเนาะที่กบบอก กบก็คือคุณโรสแนะนำให้ซื้อน้ำมะพร้าว ที่ร้าน อะไรที่รักดอรชีเหรอ เออฮะนี่ไงทุกคนน้ำมะพร้าวคุณโรสกบซื้อมา กินหนึ่งกระป๋องมาลองดูเมื่อวานนี้ อันนี้กบรู้สึกว่ามันเหมือนน้ำมะพร้าวเผา กลิ่นหอมเหมือนน้ำมะพร้าวเผาอะทุกคน อือหือเหมือนน้ำมะพร้าวเผาบ้านเรา นะคะ ส่วนอันนี้ที่กบกินเป็นประจำ ไม่ใช่กบกินเป็นประจำบอกสามีกบกินเป็นประจำ อันนี้เหมือนน้ำมะพร้าว อันนี้อันนี้คือที่กบกินเมื่อกี้เนาะ ส่วนอันนี้ มันจะออกสีใสๆ สีไม่เหมือนกัน อันนี้มันเหมือนน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวบ้านเราอ่ะ น้ำมะพร้าวสดๆ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะหรือว่าคิดไปเองหรือเปล่า อันนี้มันเหมือนน้ำมะพร้าวสดๆ แต่อันเนี้ยมันมันขุ่นทุกคน มันเหมือนน้ำมะพร้าวเผา แต่ ความหอมนะ ไอเนี้ยหอมมาก ก็ถ้าถ้าเปรียบเทียบความหอม เพราะว่าน้ำมะพร้าวเผามันหอมอยู่แล้วเนาะ แบบมันเขาจะมี กลิ่นกลิ่นแบบกลิ่นกลิ่นการเผาอะเออ มันหอม อันนี้เวลาดื่มหอมชื่นใจ อันนี้ดื่มก็เหมือน อันนี้ก็หอมเหมือนกันแต่ความหอมนิดหน่อย แต่มีความหวานคิดว่าผสมน้ำตาลนะ แต่อันเนี้ยคือ อันเนี้ยไม่ได้หวานเท่าอันนี้ ทุกคนโอเคกบไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมค่ะ ทุกคนมาทุกคนมากินเมี่ยงด้วยกันกับพวกเราค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บายบายครับ โอ้ย
โอ้ยโอเคค่ะ